ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของครูณิชา
วันที่ หก มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ ฟัน หกศูนย์ และ เก้าศูนย์ เจาะ หกเก้า สี่เก้า หกสี่ และ สี่ศูนย์ ชุด สาม ตัว หกศูนย์เก้า และ เก้าสี่หก ระวัง ศูนย์ศูนย์ ด้วยนะครับ แนวทางเลขธูปลาวพัฒนา หก สอง หก เจาะ หกหก เก้าเก้า และ สองหก
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ครูณิชา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ